พระกิวหองไต่เต่ สืบสานตำนานแห่งความจงรักภักดีนำมาสู่การกู้ชาติกู้แผ่นดิน บทความโดย ดร.เจษฎา นิลสงวนเดชะ ตำนานพระกิวหองไต่เต่ในแง่มุมทางประวัติศาสตร์จีนนั้น ยังมีที่มาอันการกล่าวถึงเรื่องเศร้าสลดเกี่ยวกับจักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์ซ่งใต้ ซึ่งขึ้นเสวยราชย์ในยามกียุคถูกพวกมองโกบุกเข้าชิงแผ่นดินจีน ซึ่งการใช้มุมมองทางประวัติศาสตร์ยุคปลายราชวงศ์ซ่งใต้มาอธิบายเรื่องราวตำนานเกี่ยวกับพระกิวหองไต่เต่ อันเป็นปัจจัยสำคัญที่มีความเกี่ยวข้องกับการล่มสลายของราชวงศ์ซ่งในที่สุด อาจช่วยสร้างความเข้าใจในวิวัฒนาการประวัติศาสตร์จีนได้ชัดเจนมากขึ้นด้วย ด้วยมุมมองดังกล่าวสามารถเชื่อมโยงเรื่องราวความจงรักภักดีของราษฎรชาวจีนฮกเกี้ยนที่มีต่อยุวกษัตริย์ซ่งตี้ปิง ได้จัดพิธีกินเจเพื่อระลึกถึงราชวงศ์ซ่ง ซึ่งฮกเกี้ยนเป็นดินแดนผืนสุดท้ายของราชวงศ์ซ่ง โดยชาวฮกเกี้ยนได้จัดทำพิธีดังกล่าวนี้ขึ้นด้วยการอาศัยพิธีกรรมตามความเชื่อท้องถิ่น เพื่อบังหน้าทางการจากจุดนี้สามารถสันนิษฐานได้ว่า พิธีกินเจที่เผยแพร่เข้าสู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยนั้นอาจเนื่องจากชาวจีนที่อพยพจากฮกเกี้ยนนำมาเผยแพร่อีกทอดหนึ่งนั่นเอง จากการศึกษาผู้เขียนได้ค้นพบข้อมูลจากหมู่บ้านเหยียนซั่วอำเภอจิ้นเจียงมณฑลฮกเกี้ยน มีศาลเจ้าเก่าแก่ชื่อว่าไช่หวังฟู่ประดิษฐานองค์ศักดิ์สิทธิ์ไม้แกะสลักอยู่สององค์ รูปลักษณ์เป็นเด็กน้อยคลุมด้วยชุดมังกรซึ่งก็คือยุวกษัตริย์แห่งราชวงศ์ซ่งใต้ ชาวบ้านเรียกว่าหายถงฝอแปลว่าเทพยุวพุทธบ้างก็เรียกว่า ซื่อเย่ไท่เป่าแปลว่าสุริยันจันทราคุ้มครอง ซึ่งก็คือพระนามเรียกของจักรพรรดิเจ้าซื่อและเจ้าปิ่งเพื่อปกปิดฐานะว่าเป็นโอรสสวรรค์ ครั้งหนีภัยทางการเมืองมาที่เมืองเฉินโจว จากข้อมูลนี้ทำให้ผู้เขียนสามารถสันนิษฐานเชื่อมโยงเรื่องราวจักรพรรดิน้อยองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์ซ่งใต้ ในแง่มุมทางประวัติศาสตร์อาจจะเรียกว่ากิวหอง อาจหมายถึงจักรพรรดิองค์ที่9ของราชวงศ์ก็เป็นได้ ผนวกกับขณะนั้นจักรพรรดิน้อยมีพระชันษา9ปีอีกด้วยดังนั้นพิธีกินเจที่แท้จริง อาจจะถือกำเนิดมาจากเรื่องราวนี้ก็เป็นได้ เพราะหลังจากที่องค์ฮ่องเต้สิ้นพระชนม์ ไพร่ฟ้าประชาชนก็ได้จัดพิธีไว้ทุกข์น้อมระลึกถึงพระองค์การที่ราษฎรชาวฮกเกี้ยน ต้องสวมใส่ชุดขาวถือศีลกินเจนอกจากจะเป็นการไว้ทุกข์ไว้อาลัยให้แก่องค์ฮ่องเต้แล้ว ยังเป็นการเริ่มต้นขบวนการกู้ชาติลับๆต่อต้านราชวงศ์หยวนในเวลาต่อมา ถึงยุคสมัยราชวงศ์ซ่ง ก่อตั้งขึ้นโดยเจ้าฝังอินแม่ทัพแห่งราชวงศ์โจวสถาปนาตนเองขึ้นเป็นจักรพรรดิพระองค์แรกของราชวงศ์ซ่ง ทรงพระนามว่าซ่งไท่จู่ เมื่อปีคริสตศักราช 960 และตั้งราชธานีที่เมืองไคเฟิง ส่วนราชวงศ์ซ่งใต้ ก่อตั้งขึ้นโดยเจ้าโก้ ชาวฮั่นซึ่งเป็นทายาทของตระกูลเจ้าที่สืบทอดมาจากราชวงศ์ซ่งเหนือ ก่อตั้งราชธานีขึ้นในบริเวณดินแดนแถบเจียงหนาน คือพื้นที่ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของแม่น้ำฉางเจียง เรียกว่าเมืองหลิงอัน ปัจจุบันคือเมืองหางโจวในมณฑลเจ้อเจียง โดยเจ้าโก้นั้นสถาปนาตนเองขึ้นเป็นจักรพรรดิซ่งเกาจง ปฐมจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ซ่งใต้ จากนั้นตลอดระยะเวลา 153 ปีของราชวงศ์ซ่งใต้รวมฮ่องเต้ 9 พระองค์ พระราชวงศ์นี้กลับตกอยู่ภายใต้การคุกคามของอาณาจักรจิน และอาณาจักรซีเซียโดยตลอดจนกระทั่งพบจุดจบภายใต้เงื้อมือของพวกมองโก ชนชาติมองโกจัดเป็นชนเผ่าเก่าแก่อีกชนหนึ่งที่อาศัยการเร่ร่อนเลี้ยงสัตว์ในการดำรงชีวิต เนื่องจากอาศัยอยู่ในภูมิประเทศที่แห้งแล้งทุรกันดารมีอากาศหนาวจัด และเป็นที่ราบอันกว้างใหญ่ไพศาลทำให้ชาวมองโกเป็นคนที่มีความทรหดอดทน และเก่งกล้าสามารถในการขี่ม้าและยิงธนู มีผู้นำคนหนึ่งนามว่าเถี่ยมู่เจินหรือเตมูจินที่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของชนเผ่าด้วยการรวบรวมชาวมองโกที่แตกแยกกระจัดกระจายได้สำเร็จ จนได้รับการขนานนามเป็นเจงกิสข่านในปีคริสตศักราช 1206 ภายใต้การนำของเจงกิสข่าน ชนเผ่ามองโกได้เติบโตและเข้มแข็งขึ้นอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นกองกำลังทางเหนือของจีนที่ไม่อาจดูแคลนได้อีกต่อไป ในขณะนั้น นอกจากอาณาจักรซ่งใต้แล้วยังมีอาณาจักรฉีเซี่ยและอาณาจักรจิน ที่จัดว่าเป็นดินแดนที่มีเอกราชอธิปไตยของตนอยู่ จนกระทั่งปีคริสตศักราช 1227 เจงกิสข่านได้นำทัพเข้าพิชิตดินแดนซีเซีย และสิ้นพระชนม์จบชีวิตอันเกรียงไกรของตนลงในปีเดียวกัน ต่อมาในปีคริสตศักราช 1234 กองทัพมองโกก็สามารถพิชิตอาณาจักรจีนที่กำลังเสื่อมถอยลงได้ จนกระทั่งปีคริสตศักราช 1259 เหมิงเก๋อฮั่นจอมข่านแห่งมองโกซึ่งได้รับบาดแผลจากการกีฬาทัพเข้าตีแผ่นดินจีน ทางภาคเหนือได้เสด็จสวรรคตอย่างกระทันหัน สมเด็จพระอนุชาหูปี้เลี่ยซึ่งกำลังเข้าตีแผ่นดินจีนทางภาคใต้ รีบยกทัพกลับขึ้นเหนือเพื่อชิงตำแหน่งจอมข่านแล้วยึดอำนาจได้สำเร็จปราบดาภิเษกขึ้นเป็นจักรพรรดิชาวไทยจะเรียกว่ากุบไล่ข่าน หลังจากผ่านการสืบทอดอำนาจมาหลายรุ่น จากเจงกิสข่านมาสู่โวขัวถายข่าน กุ้ยโหยข่าน เหมิงเก๋อข่าน และเมื่อมาถึงสมัยกุบไล่ข่าน หลานของเจงกิสข่านผู้ขนานนามตนเองว่าหยวนซื่อจู่ ได้ยอมรับความคิดเห็นของขุนนางนามหลิวปิ่งจงและหวังเอ้อ สถาปนาราชวงศ์ต้าหยวนขึ้นในปีคริสตศักราช 1271 กุบไล่ข่านได้ย้ายราชธานีจากทะเลทรายนอกด่านจีนเข้ามาอยู่ที่กำแพงเมืองจีน โดยเรียกเมืองหลวงแห่งใหม่ว่าต้าตู แปลว่ามหาราชธานี ปัจจุบันคือกรุงปักกิ่ง และเรียกเมืองหลวงเดิมในทะเลทรายว่าซ่างตู แปลว่าเมืองหลวงเก่า ต่อมาในปีคริสตศักราช 1278 กองทัพมองโกยกทัพข้ามแม่น้ำแยงซีเกียงลงมาประชิดราชธานีลินอัน ราชสำนักซ่งจึงได้ขอความช่วยเหลือจากกองกำลังทหารทั่วแผ่นดิน เหวินเทียนเสียงได้รวบรวมกองกำลังทหารนับหมื่นนายอยู่ที่มณฑลเจียงซี เขากล่าวว่า ข้าพเจ้ารู้ดีกว่ากำลังของตนนั้นมีจำกัด จึงยินยอมพร้อมใจสละชีวิตเพื่อประเทศชาติ ทางราชสำนักซ่งแต่งตั้งให้เหวินเทียนเสียงดำรงตำแหน่งเป็นอัครเสนาบดีฝ่ายขวา เพื่อไปเจรจากับกองทัพมองโกทำให้เหวินเทียนเสียงถูกทหารมองโกจับตัวเป็นเชลย ต่อมาได้แอบหนีไปในระหว่างที่ถูกควบคุมตัว เหวินเทียนเสียงหลบหนีไปยังเมืองฝูโจว และได้รวบรวมกองกำลังทหารเพื่อโจมตีกองทัพมองโกอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่ขุนนางอื่นที่ไม่ยอมแพ้ก็ได้ย้ายลงใต้ไปยังเมืองฝูโจวด้วย เหวินเทียนเสียงเกิดเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน คริสตศักราช 1236 เป็นชาวฮั่น คนอำเภอหลูหลิง เมืองจี้โจว ปัจจุบันคืออำเภอจีอัน มณฑลเจียงซี เป็นวีรบุรุษแห่งราชวงศ์ซ่งใต้ ชื่อเดิมว่าหวินซุน ชื่อรองเทียนเสียง และเปลี่ยนชื่อเทียนเสียงเป็นหลีซั่น หลังจากได้สอบเข้าเป็นก้งซื่อในปีคริสต์ศักราช 1256 เปลี่ยนชื่อรองอีกครั้งเป็นซ่งหลุย หลังจากได้สอบเข้าเป็นจองหงวน เคยอาศัยอยู่ที่เหวินซาน จึงมีฉายาว่าเหวินซานด้วย และยังมีอีกชื่อหนึ่งว่า ฝูซิวเต้าเหลิน เหวินเทียนเสียงเป็นคนจงรักภักดี เป็นที่ยอมรับของคนรุ่นหลังในประวัติศาสตร์ เมื่อถูกจับเป็นเชลยของกุบไลข่าน กุบไลข่านเจรจาขอซื้อตัวด้วยตำแหน่งราชการสูงและเงินทองมหาศาล แต่เหวินเทียนเสียงยอมตาย ไม่ยอมศิโรราบให้กุบไลข่าน ในที่สุดก็ถูกประหารชีวิตลง โดยผลงานของเขาได้รับการยกย่องทุกยุคทุกสมัย และได้รับสมญานามว่าเป็นหนึ่งในสามวีรบุรุษยุคปลายราชวงศ์ซ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยเหวินเทียนเสียง ลู่ซิ่วฟู และจางซื่อเจี๋ย ต่อมาทั้งสามได้กลายเป็นเทพเจ้าที่ชาวจีนฮกเกี้ยนนับถือได้ชื่อว่า พระไต้ซองสามตองอ๋อง ส่วนลู่ซิ่วฟู่เป็นชาวเหยียนเฉิง เมืองชูโจว เขารับราชการเป็นขุนนางในราชวงศ์ซ่งตอนปลาย และจางซื่อเจี๋ยเป็นแม่ทัพนั่นเอง เมื่อจักรพรรดิซ่งตู้จงเจ้าฉีเสด็จสวรรคต รัชทายาทเจ้าเซียนวัยเพียง 4 พรรษาขึ้นสืบราชบัลลังก์ต่อเป็นจักรพรรดิซ่งกงจงจนถึงปีคริสต์ศักราช 1276 ก็ถูกกองทัพมองโกที่ตามมาปราบถึงภาคใต้ จับตัวไปเป็นเชลยพร้อมด้วยพระบรมวงศาคณาญาติมากมายหลายร้อยคน ขุนนางผู้ภักดีบางคนที่แอบหนีไปและไม่ถูกจับเป็นเชลยในคราวนั้น ได้นำเสด็จพระเชษฐาต่างมารดาของฮ่องเต้ซ่งกงจงหลุดรอดเงื้อมือของทหารมองโกมาได้สองพระองค์คือเจ้าซื่อและเจ้าปิ่ง กระทั่งไปตั้งพระราชวังหลินผู่ไท่ซานเป็นการชั่วคราวที่เมืองฝูโจวและมณฑลฮกเกี้ยน แล้วแต่งตั้งเจ้าซื่อขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิซ่งตวนจง จนปีคริสต์ศักราช 1278 จักรพรรดิซ่งตวนจงสิ้นพระชนม์อย่างกะทันหัน พระอนุชาเจ้าปิ่งสืบราชสมบัติแทนเป็นฮ่องเต้องค์ที่ 9 ของราชวงศ์ซ่งใต้ คริสตศักราช 1271 ถึงคริสตศักราช 1279 อย่างฉุกละหุก พระนามในประวัติศาสตร์ว่าซ่งตี้ปิง 1 ปีต่อมากองทัพมองโกก็ยึดเมืองฝูโจวได้สำเร็จ เหล่าขุนนางจึงย้ายราชธานีลงใต้ไปยังเมืองกวางโจว ปลายปีคริสต์ศักราช 1278 กองทัพมองโกได้ยกทัพใหญ่บุกเข้ามาที่เขาอู่พั่วหลิง ปัจจุบันคือทางเหนือของมณฑลกวางตุ้งได้จับเหวินเทียนเสียงไปเป็นเชลย และเข้ายึดราชธานีได้ในปีคริสต์ศักราช 1279 จักรพรรดิซ่งตี้ปิง และบรรดาขุนนางหนีไปยังภูเขาเหยาซานริมทะเลซินฮุ่ย แต่กองทัพมองโกก็ตามมาโจมตีอีก ทัพมองโกให้จางหงฟั่นขุนนางซ่งผู้ยอมสวามิภักดิ์เป็นแม่ทัพให้มองโก ตามโจมตีกองทัพของเหวินเทียนเสียง จนถูกจับเป็นเชลยอีกครั้ง จางหงฟั่นคุมตัวเหวินเทียนเสียงมุ่งไปเขาเหยาซาน พอเรือผ่านทะเลหลิงติงตรงปากแม่น้ำจูเจียง เหวินเทียนเสียงเกิดความรู้สึกร้อยแปดพันประการประดังขึ้นมาจนต้องแต่งบทกวีชื่อ ผ่านทะเลหลิงติงเพื่อระบายอารมณ์ ความดังนี้ ยากเย็นแสนเข็ญ แตกฉานการรบ ตรากตรำกำศึกโดดเดี่ยวนานปี บ้านเมืองล่มสลายดุจใบไม้ร่วง ชีวิตล่มจมดั่งแหนกลางลมฝน หาดหวงคงแตกพ่ายขวัญผวา ถอดถอนใจเดียวดายในหลิงตง แต่โบราณมาใครเล่าอยู่ค้ำฟ้า เหลือเพียงใจภักดิ์คงคู่โลกา อย่างไรก็ตามในสองวรรคท้ายนั้นเป็นประโยคที่คนจีนทุกคนยังท่องจำได้ขึ้นใจจนกระทั่งถึงปัจจุบันประโยคที่ว่า นับแต่อดีตมามีผู้ใดบ้างที่เคยหนีจากความตายได้จะเหลือทิ้งไว้ก็แต่เพียงหัวใจอันสัตย์ซื่อนี้ที่ส่องสว่างอยู่ในประวัติศาสตร์ พอใกล้ถึงเขาเหยาซาน จางหงฟั่นต้องการให้เหวินเทียนเสียงเขียนจดหมายไปเกลี้ยกล่อมนายพลจางซื่อเจี้ย ผู้ป้องกันเขาเหยาซาน เหวินเทียนเสียนหยิบกวีนิพนธ์บทผ่านทะเลหลิงติงส่งให้จางหงฟั่นดูจึงได้แต่ทอดถอนใจ จนอัครมหาเสนีฝ่ายซ้ายลู่ซิ่วฟูนำทัพเรือออกประจันบานกับมองโก ทัพซ่งพ่ายแพ้นายพลจางซื่อเจียพลีชีวิตในการรบส่วนลิ่วซื่อฟู่จึงแบกองค์ฮ่องเต้ลงเรือหนีฝ่าวงล้อมออกไปสุดท้าย จึงอุ้มฮ่องเต้เจ้าปิ่งหนีลงทะเลสาบหายสาบสูญไป เมื่อพวกมองโกทำลายราชวงศ์ซ่งใต้ได้แล้วเหวินเทียนเสียงก็ถูกส่งขึ้นเหนือไปยังนครต้าตู ต่อมาก็คือเมืองปักกิ่งในวันที่ 1 ตุลาคมคริสตศักราช 1279 กุบไลข่านสั่งให้เหวินเทียนเสียงจำคุกถึง 4 ปี เพื่อเกลี้ยกล่อมและบังคับให้มารับใช้ราชสำนักมองโก แต่เขาไม่เคยยอมสวามิภักดิ์ต่อราชวงศ์หยวน ระหว่างที่เหวินเทียนเสียงถูกคุมขัง ได้แต่งบทนิพนธ์ประสบการณ์ต่อสู้ป้องกันประเทศชาติและวิญญาณรักชาติของตนมีบทเจิ้งซี่เกอ แปลว่าลำเนาศักดิ์ศรีอันพิสุทธิ์อันมีชื่อเสียงอันโด่งดังมาถึงยุคนั้นแสดงให้เห็นถึงเกียรติยศอันสูงส่งของวีรบุรุษแห่งชาติจีนผู้นี้จนวันที่ 9 มกราคมคริสตศักราช 1283 เหวินเทียนเสียงก็ถูกประหารชีวิต ขณะที่เขามีอายุได้ 47 ปี โดยก่อนตายยังได้หันหน้าไปยังทิศใต้ แล้วก้มลงคำนับต่อแผ่นดินเกิด ภายหลังกุบไล่ข่านทรงเสียพระทัยกับเรื่องนี้มาก จึงจัดงานศพให้อย่างสมเกียรติ ด้วยความซื่อสัตย์จงรักภักดีของท่าน ชนรุ่นหลังต่างรำลึกถึงคุณความดีและได้ยกย่องท่านเป็นเทพเจ้าหนึ่งในพระไต้ซองสามตองอ๋อง ร่วมกับจางซือเจี้ยและลู่ซิ่วฟู่ โดยรูปเคารพของเหวินเทียนเสียงจะเป็นชุดขุนนางสมัยซ่งสีเหลือง ส่วนองค์เคารพของลู่ซิ่วฟู่และจางซื่อเจี๋ยจะมีลักษณะเช่นเดียวกับของเหวินเทียนเสียง จะแตกต่างกันที่สีของเสื้อผ้า โดยชุดของลู่ซิ่วฟู่จะเป็นสีแดง ส่วนชุดของจางซือเจี้ยจะเป็นสีดำ อันหนึ่ง ได้มีการจัดงานรำลึกถึงพระองค์ไต้ซองสามตองอ๋องในวันที่ 16 เดือน 9 ตามปฏิทินจันทรคติจีน หลังจากที่เสนาบดีลู่ซิ่วฟู่อุ้มจักรพรรดิน้อยเจ้าปิ่งจมหายไปในทะเลหยาซานอันเชี่ยวกรากไม่เหลือร่องรอย ซึ่งตรงกับวันที่ 9 เดือน 9 ตามจันทรคติจีน หรือ 6 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 1279 ขณะที่พระชนอายุเพียง 9 พรรษา บางตำรากล่าวว่ามีพระชนอายุเพียง 8 พรรษา ราชวงศ์ซ่งใต้จึงปิดฉากลงอย่างสิ้นเชิง นับเป็นการสิ้นสุดราชวงศ์อย่างน่าเวทนา ปล่อยให้ชาวมองโกเถลิงแผ่นดินจีนท่ามกลางเสียงร่ำไห้ของชาวฮั่นซึ่งเป็นชนส่วนใหญ่ของจีนไปอีกนานเกือบศตวรรษ ทำให้ประชาชนจีนชาวฮั่นรู้สึกอาลัยอาวรณ์มาก และเพื่อเป็นการระลึกถึงเหตุการณ์อันอัปยศอดสู พร้อมทั้งต้องการปลุกกระแสความรักชาติให้กลับคืนมาในคราวเดียวกัน ได้มีกลุ่มผู้รักชาติที่ไม่ยอมสยบอยู่ใต้การปกครองของชาวมองโก พยายามจะฟื้นฟูราชวงศ์ซ่งขึ้นมาอีกครั้ง จนได้รวมตัวกัน เพื่อจะโค่นล้มชาวมองโกให้ได้ โดยใช้การจัดงานกินเจบังหน้า เพื่อถวายเป็นราชกุศลหวนรำลึกถึงจักรพรรดิน้อยเจ้าปิ่ง การที่จักรพรรดิซ่งตี้ปิ่งมีเหตุบังเอิญพ้องกับเลข 9 ทั้งเป็นฮ่องเต้รัชกาลที่ 9 ของราชวงศ์ซ่งใต้ แล้วต่อมาสิ้นพระชนม์ในวันที่ 9 เดือน 9 ขณะที่มีพระชนอายุ 9 พรรษา ชาวจีนจึงนำเรื่องทั้งหมดนี้มาประมวลกันเพื่อให้เป็นเทศกาลรำลึกถึงท่าน ด้วยการจัดงานกินเจเป็นเวลา 9 วัน นอกจากนี้ยังตั้งชื่อคาบสมุทรสุดเขตแดนจีนทางภาคใต้ว่าจิ่วหลง ชาวจีนกวางตุ้งจะเรียกว่าเกาหลง ส่วนชาวไทยจะเรียกว่าเกาลูน ซึ่งในความหมายเดิมย่อมหมายถึงฮ่องเต้รัชกาลที่ 9 เพราะคำว่ามังกรนั้นมีความหมายถึงองค์จักรพรรดิด้วย แต่ต่อมาได้มีการตีความเป็นมังกร 9 ตัว เพราะชาวบ้านรุ่นหลังๆ เรียกดินแดนอันเป็นคาบสมุทรสุดแดนใต้ของจีนแห่งนี้ โดยไม่ได้ศึกษาเรื่องราวในประวัติศาสตร์ รวมถึงการกินเจอันมีนัยสำคัญเรื่องการกอบกู้เอกราช ซึ่งในปัจจุบันมีการแสดงงิ้วตอนหยาซาน ถ่ายทอดเรื่องราวที่ลู่ซิ่วฟู่อุ้มฮ่องเต้น้อยกระโดดจมน้ำตาย เพื่อเตือนให้หวนนึกถึงอดีตอันขมขื่นในยามสิ้นชาติสิ้นแผ่นดิน โดยในประเทศจีนจะมีแต่เฉพาะมณฑลฮกเกี้ยนซึ่งเป็นดินแดนผืนสุดท้ายของราชวงศ์ซ่งเท่านั้น การที่เผยแพร่มาสู่เมืองไทยได้นั้นเพราะชาวจีนฮกเกี้ยนอพยพมาเผยแพร่อีกทอดหนึ่ง อีกความเชื่อหนึ่งเกี่ยวกับสำนักพจนิกายบัวขาว ซึ่งเป็นสำนักที่มีอิทธิพลมากในสมัยราชวงศ์หมิง เมื่อพวกมองโกเข้าปกครองแผ่นดินจีนแล้ว สำนักบัวขาวพยายามกอบกู้เอกราชคืนให้กับชาวฮั่น กลายเป็นหอกข้างแคร่ของมองโกบนแผ่นดินจีนมาตลอด ราชสำนักจวนชาวมองโกใช้มาตรการปราบปรามสำนักบัวขาวอย่างโหดเหี้ยม ในที่สุดสำนักบัวขาวแตกยับเยิน ทายาทเจ้าสำนักต้องหนีไปตายในทะเลคล้ายกับเรื่องจักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์ซ่งใต้ ผู้ที่เชื่อเรื่องเกี่ยวกับสำนักบัวขาว มักมีพิธีกรรมในเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ประกอบด้วย โดยเฉพาะชาวจีนฮกเกี้ยนตามแถบฝั่งทะเลตะวันออกจะเป็นสมาชิกนิกายบัวขาวกันมาก สายสำนักนี้เมื่ออพยพไปอยู่สถานที่ใดก็มักนำเอาเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของสำนักบัวขาวไปเผยแพร่ด้วย ในประเพณีกินเจจึงมีพิธีกรรมแสดงวิชาอาคมขลัง อาทิลุยไฟ ปีนบันไดมีด การทรงเจ้าเป็นต้น เมื่อแรกเริ่มเดิมทีเป็นการรวมตัวกันเพื่อกู้ชาติกู้แผ่นดินให้พ้นจากแอกของพวกมองโก ต่อมาเมื่อชาวฮั่นสามารถขับไล่มองโกไปได้สำเร็จ และสถาปนาราชวงศ์หมิงขึ้นมาได้ทำให้สำนักบัวขาวเสื่อมลง ครั้นมาถึงสมัยราชวงศ์ชิง ชาวแมนจูเข้ามาปกครองเหนือแผ่นดินจีน สำนักบัวขาวก็เกิดขึ้นใหม่ด้วยการฟื้นฟูราชวงศ์หมิงโค่นล้มราชวงศ์ชิง โดยอาศัยประเพณีกินเจเป็นสิ่งดึงดูดชาวฮั่นให้มารวมพลังกัน สมัยราชวงศ์ชิงมณฑลฮกเกี้ยนมีสมาคมสมคบกันอย่างลับๆ อาศัยความเชื่อเรื่องเทพเจ้าเก้าองค์ ชักจูงผู้คนโดยอาศัยเรื่องราวมารดาเจิ้งเฉินกง ว่าเป็นเทพเต่าบ้อกลับชาติมาเกิด ทั้งเป็นเพราะไม่พอใจสามีของนางที่ชื่อว่าเจิ้งจือหลง ไปฝักใฝ่สวามิภักดิ์สยบกับแมนจู จึงนำเจิ้นเฉินกงไปยังวัดเส้าหลินฮกเกี้ยน เพื่อฝึกฝนอบรมให้ต่อต้านราชวงศ์ชิง หรือแม้การยกเรื่องราวให้ผู้นำกบฏไท่ผิงเทียนกั๋ว เป็นเทพราชาธิราชทั้งเก้าโดยชักจูงผู้คนให้เข้าร่วม มีจุดมุ่งหมายเพื่อต่อต้านราชวงศ์ชิง นัดแนะชุมนุมกันในวันเทศกาลกินเจ แต่มีข่าวรั่วไหลก่อนทำให้ถูกทางการกวาดล้างในที่สุด ท่ามกลางข้อสงสัยที่ว่าเรื่องดังกล่าวนี้เป็นความจริงหรือไม่ เพราะเอกสารที่กล่าวถึงมีน้อยมาก การถือศีลกินเจเดือน 9ของชาวจีนในสมัยก่อนจะมีเรื่องการเมืองแอบแฝงอยู่มาก โดยผสมผสานรวมกับศาสนาเต๋าและพุทธมหายานและลัทธิต่างๆ ครั้นเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะชาวจีนที่อพยพไปอยู่โพ้นทะเลและได้อาศัยบนผืนแผ่นดินใหม่อย่างร่มเย็นเป็นสุข แต่ยังสำนึกถึงวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมของตน จึงได้สืบทอดวัฒนธรรมต่างๆไว้อย่างเหนียวแน่น โดยมีการประยุกต์ปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างให้สอดคล้องกับสังคมที่อยู่อาศัย